สวัสดีค่ะ ดิฉันบัวพรแก้วกมลจิต วันนี้อยู่ที่ชุมชนห้วยบ้าน หมู่ที่สองตำบลเมืองคองอำเภอเชียงดาว จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับชุมชนที่นี่ว่าชุมชนที่นี่เขามีอะไรดีนะคะ ชุมชนที่นี่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพการเกษตร หลังจากที่ว่างจากงานแล้ว ชุมชนที่นี่เขาก็มีอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งก็คือการสานตะกร้านั่นเองนะคะ และจะพาท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตามดิฉันมาเลยค่ะ ตอนนี้มาอยู่ที่บ้านของคุณยานทัศน์วินวอนแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปเข้าไปสัมภาษณ์คุณยานทัศน์วินวอนกันนะคะ เชิญเลยค่ะ
ในในเอานี่ไอ้ตัวตัวมัน ไม่เอาไม่ตัวมัน
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเป็นสวัสดีครับสวัสดี
ค่ะคุณยานทัศน์นะคะ วันนี้ทางรายการก็จะมาสัมภาษณ์คุณยานทัศน์นะคะว่ามีความเป็นมายังไงถึง ชุมชนนี้เขาเอาอาชีพสานตะกร้าคะ
อ๋อเฟิร์นชุมชนนี้อยู่ในแหล่งวัตถุดิบพอดีคือมีมีต้นไผ่เยอะ แล้วก็ เท่าที่ผมทราบก็ชุมชนนี้ก็มีการสานมาตั้งแต่ประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อค่ะ
แต่สำหรับผมนี่เพิ่งเข้ามาช่วงหลังนะแต่ว่าสอบถามจากคนรุ่นก่อนเขาก็บอกว่าประมาณยี่สิบกว่าปีนะ
ค่ะ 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 แล้วการสานตะกร้าแต่ละใบเนี่ยมีขั้นตอนวิธีการยังไงคะ
ครับก็ก็ไม่ยากนะขั้นตอนแรกเราต้องไปเลือกไม้ก่อน ไม้นี่เราก็ต้องใช้ไม้ไผ่ที่เขาเรียกไม้หนุ่มอายุประมาณสักหนึ่งปี
ค่ะ
แล้วก็เราก็เลือกไอ้ท่อนที่มีข้อยาวๆหน่อย
ค่ะ
นะถ้าถ้าข้อมันถี่หน่อยมันเวลาเราจับมันตอกแล้วมันจะหักง่าย
ค่ะ
นะเราก็ต้องเลือกข้อยาวๆหน่อย
ค่ะ
แล้วหลังจากที่เราได้ไม้มาแล้วนะเราก็เอามาตัดเป็นท่อนๆก็แต่ละท่อนยาวประมาณสัก
ค่ะ
หนึ่งเมตรหกสิบเซน
ค่ะ
นะแล้วก็หลังจากที่เราตัดเป็นท่อนๆหนึ่งเมตรหกสิบเซนแล้วเราก็มาเขาเรียกว่าเจียกเป็น ซี่ๆ
ค่ะ
ให้เป็นซี่เล็กๆลงนะแล้วก็ซี่หนึ่งมีความกว้างประมาณสักแปดมิล
ค่ะ
นะแล้วก็พอเรา แยกเป็นซี่ๆเล็กๆเรียบร้อยแล้วเราก็มา เรียกว่าอะไรเก็บเสี้ยนให้เรียบร้อย
ค่ะ
นะ หลังจากที่เรา แยกไม้เป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้วเราก็ มาจักเป็นตอก
ค่ะ
โดยใช้เครื่องจักรไฟฟ้านะ เหตุที่ว่าต้องใช้เครื่องจักรตอกไฟฟ้าเพราะว่ามันจะทำให้ รวดเร็วแล้วก็สม่ำเสมอแล้วได้ปริมาณมากด้วยนะ แล้วก็ขั้นตอนหลังจากที่เราจักตอกเรียบร้อยแล้วเราก็ จะมา เขาเรียกว่าก่อก้นก้นก๋วยนะ ก้นก๋วยก็คือนี่อย่างอย่างเนี้ยนี่กำลังก่อให้เห็นอยู่นะ หลังจากที่ก่อ
หลังจากที่ก่อเสร็จแล้วต้องทำยังไงต่อคะ
แล้วเราก็จะมาสานตัวก๋วยซึ่งสานตัวก๋วยก็คือขั้นตอนนี้ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะ
ค่ะอ๋อค่ะ ค่ะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าขั้นตอนของการสานก๋วยแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงคะ
ครับครับ ครับครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาเอาเนี่ย ขั้นตอนแรกเราจะต้องมีก๋วยต้นแบบก่อนนะก๋วยต้นแบบแล้วเราก็เอาไอ้ก้นก๋วยที่เราก่อมาแล้วมามาเข้าเข้าแบบก่อน โดย เรียงเรียงในแม่พิมพ์
ค่ะ
ในแบบหลังจาก
แล้วในแต่ละใบนี้ใช้เวลาประมาณกี่นาทีคะ
ก็ ถ้าคนเร็วๆก็ประมาณสักไม่เกินห้านาทีแต่สำหรับสำหรับผมช้าหน่อยก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะ
ปึ๊บครับ
ทำให้ท่านผู้ชมดูพร้อมๆกันนะคะ
ครับขั้นแรกนะขั้นแรกแล้วก็มาลักษณะนี้ก่อน
ค่ะ
เราก็จะมาเนี่ยจับ เรียงทีละอัน ทีละแล้วก็ใช้นี่
อ่ะแล้วที่นี่มีพ่อค้าคนกลางเข้ามารับซื้อถึงที่นี่หรือว่ายังไงคะ
มีครับมีมีพ่อค้าหลายเจ้าคือราคาก๋วยแต่ละเวลามันจะไม่เท่ากันนะก็อยู่ขึ้นกับว่าตลาดมีความต้องการมากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าตลาดมีความต้องการมากก็ราคาจะสูงหน่อยเพราะว่ามีพ่อค้าคนกลางหลายเจ้าเข้ามาซื้อแล้วก็แจ้งราคากันนะ
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้เขาซื้อในราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ก็ปัจจุบันก็ประมาณ ใบละหกบาทนะฮะใบละหกบาท
ใบละหกบาท ใบละหกบาทก็ถือว่าเยอะนะคะสำหรับการทำรายได้เสริมของชาวบ้านที่นี่นะคะ
ครับ
แล้วทำกันทุกวันใช่ไหมคะ
ก็ครับถ้ามีเวลาว่างก็จะทำกันว่าส่วนใหญ่ฮะ
ค่ะ
จะทำกันทุกวันนะ แต่ละบ้าน
แล้วเวลาขายขายยังไงขายเป็นแต่ละสัปดาห์หรือว่าแต่ละเดือนคะ
ขายเป็นสัปดาห์เพราะว่าสัปดาห์หนึ่งจะมีคนซื้อเขาขึ้นมารับซื้อทีนะฮะ ขึ้นมารับซื้อทีก็แต่ละบ้านก็จะทำได้ประมาณ บ้านละสองร้อยห้าสิบอันนะ
ค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทใบละหกบาทก็ถือว่า
ใบละหกบาท
เยอะอยู่นะคะท่านผู้ชมคะ
ครับครับ
เป็นรายได้เสริมที่ดีเลยค่ะคนไหนที่สนใจก็มีความต้องการหรือว่าอยากเรียนรู้ก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ก็ได้นะคะ
ครับ
แล้วทีนี้ได้ยินว่าที่นี่มีชาวต่างชาติเข้ามาฝึกเรียนด้วยใช่ไหมคะ
มีครับมีมีก็มีเป็นประจำฮะบางทีเดือนละสองหนก็จะมาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ๋อ ค่ะ ก็ถือว่า เป็นอาชีพที่ดีเลยนะคะแล้วไม่เป็นการทำลายทรัพยากรมากนักด้วยเพราะว่าที่นี่ก็เป็นถือว่าแหล่งที่มีทรัพยากรในด้านของไม้ไผ่มีอยู่แล้วแล้วอีกส่วนหนึ่งชาวบ้านเมื่อใช้แล้วชาวบ้านก็รู้จักการส่งเสริมด้วยแล้วรู้จักการปลูกเองบ้างนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
อาชีพนี้ก็ถือว่า มี เป็นอาชีพที่สุจริตและสร้างรายได้ให้กับชุมชนที่นี่นะคะ
ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม้ไผ่นี่เป็นไม้เป็นพืชที่โตเร็วแต่โตเร็วแล้วเพราะว่าระยะเวลาหนึ่งปีเขาก็สามารถขึ้นมาทดแทนต้นเดิมได้นะซึ่งซึ่งเหมือนกับว่าเราไม่ไม่ไม่ได้ไปทำลายป่าไม้อะไรหรอกนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยว ต่อไปเดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูขั้นตอนสุดท้ายตอนที่เขาจะเก็บหัวนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะคะ
ครับครับ ครับ มาเลยไอ้
ขั้นตอนสุดท้ายของการสานตะกร้านะคะท่านผู้ชมคะเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ว่าการสานตะกร้าของที่นี่เขามีวิธีการที่รวดเร็วมากเลยค่ะ แป๊บเดียวใช้เวลาแป๊บเดียวใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แล้วหรือว่าไม่ต้องตัดคะ
เราไม่ตัดนะเราจะนั่นเลยเราจะม้วนเข้าไปในนั่นเลย
ตัดใช่ไหมคะ เอาม้วนเข้าไปแล้วเก็บเข้าไปข้างในได้เลยใช่ไหมคะค่ะ
เราเก็บเข้าไปข้างในเลยครับ
เรามาดู นี่เป็นขั้นตอนสุดท้ายก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอีกนิดเดียวนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตะกร้าที่เขาใช้มือสานนะคะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาเป็นอย่างนี้สามารถ ต้องเข้าไปขายได้เข้าไปใส่อะไรคะตอนที่เขามารับซื้อ
ไปใส่ผักฮะไปใส่ผัก
ใส่ผักใช่ไหมคะ
ใส่ผัก
อ่าเอาไป
พวกพวกกะหล่ำพวกอ่าพวกนี้ผักหัวผักอะไรพวกนี้
เอาไปใส่ผักนะคะเพราะว่าเวลาใส่ผักใส่ในตะกร้าเนี่ยสามารถอยู่ได้นานกว่าที่ใส่ในถุงพลาสติกนะคะเพราะว่ามีอากาศถ่ายเทด้วยนะคะใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถขายได้เลยใช่ไหมคะ
แล้ว ครับครับขายได้เลย
ค่ะ ไม่ต้องปล่อยให้แห้งอีกแล้วใช่ไหมคะ
เราไม่ต้องนะฮะก็รอรอเวลาที่ทางคนซื้อเข้ามาเลย
อ๋อค่ะค่ะ ออกมาอย่างนี้ก็สามารถขายได้แล้วนะคะและผู้ชมคะวันนี้ เรามันได้ความรู้จาก วิทยากรนะคะแล้วคนไหนที่สนใจหรือว่าอยากจะทำสามารถติดต่อมาทางเราได้นะคะก็ขอขอบคุณมากเลยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับ